สวัสดีจ้า วันนี้มาเยี่ยมคุณป้าอยู่ข้างบ้าน มารวยกล้วยทอดจ้ะ ก็เลยแวะมาอุดหนุนกล้วยทอดนิดนึง นี่จ้ะทำแบบบานๆเองเลย
อืมเด้
ไหนน่าจะของหันหน้ามาดูที่ ขออนุญาตแล้วไม่เป็นไรแกบอก
<laughs> โอ้ยฉันจะก็ยังลงคือกัน สอนเขาใน YouTube นี่แหละ
<laughs>
คนไหนก็อยากเรียนให้เขาดูแน่ สอนเขาในช่องนั่นแหละ
วันนี้มาโชคดีได้มีเหลือได้กินเนี่ยบางทีก็ไม่ได้
จ้ะ
จักกิโลแกขายหมด
มันมีงานจอง
ก็มีสั่งมาเยอะ
มันมีงานจองล่วงหน้า ไปดูทางในเหรอไปถ่ายทางในเลยเขาไป
จ้ะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
มันเป็น
นี่จ้ะสไลด์สไลด์แล้วก็ทอดตรงนี้เลยปอกทีเป็น
จ้ะ
โอ้กล้วยเป็นลอยๆเครือแล้ววะนี่
วันวันหนึ่งก็ใช้กล้วยวันละ20-30เครือ
พุ่นน่ะสะ
ต่อวัน
20-30เครือ
ก็ปั่นได้8,000 9,000 10,000อะไรอยู่นี่
มันก็เป็น
แต่ลูกน้องมาสามคนไม่มีลูกน้องอยู่สามสี่คน
อาชีพของเอง
จ้ะ งานมันมากแม่ก็เพิ่มลูกน้องมา
อยู่เมืองนอกมันไม่ได้ขายทุกวันอย่างงี้เว้ยฉันก็ขายขนมคือกันแต่ว่าก็ไม่ได้ขายทุกวันอย่างงี้
อ่า
นานๆทีมีงาน
เออ
เดือนหนึ่งบางทีมีงานบางทีไม่มีงานสักที
งานของคนไทยใช่ไหม
จ้ะงานคอนเสิร์ตงานอะไรต้องมีอะไรแหละ
นี่ อืม
โอ้นั่นน่ะแกเอ้ยทอดเต็มกระทะ
ฟังแต่ยายแอ๋วเรา ฟังแต่ยายแอ๋วเรา
เดี๋ยวจะพาไปดูที่แกทอดเสร็จแล้วแกบอกว่าให้ไปดูได้ว่างั้น
กลับมาแกเลยบอกกินได้เพราะอากาศมันเย็น
นี่จ้ะ ทอดเสร็จแล้วอันเนี้ย
อันนี้กล้วยปิ้งทองคำจ้ะอันนี้ลิ้นคำ
อันนี้กล้วยเบรกแตกจ้ะ
จ้ะเด็กๆจะไม่ได้จัด
กินจนเมื่อยขามเลยเนี่ย โอ้ยดูดู แกออเดอร์เต็มตัดเป็นถุงเป็นถุงเอาไว้แกเอ้ยดูเถอะโอ้ย ที่อ่อนเกิน น่ะอันนี้คนกอกกล้วย
ใส่ปาปริก้า
ใส่ปาปริก้าเนี่ยฉันไม่ค่อยชอบกิน <laughs> ฉันชอบกินธรรมชาติ <laughs> ชอบกินใส่เกลือ นี่นะจ๊ะ ขนมบานๆเองเนาะ มาช่วยอุดหนุนกันเด้อมารวยกล้วยทอดจ้าอยู่บ้านเฉลียง ทุ่ง อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมา นี่จ้าป้ายหน้าบ้านแกนะจ๊ะมีเบอร์โทรมีอะไรพร้อมนี่เด้อมาเด้อมาเด้อของอร่อยบ้านเฉลียงจ้า